ถอย บี เอ็ม Series สามมาแต่งอะไรกับเราได้บ้าง สวัสดีครับผมอาจารย์โน้ตบ้านคนรักรถนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับเจ้า บี เอ็ม Series สาม ตัวใหม่นะครับของผมเองคันนี้นะครับผมก็จัดแต่งชุดแต่งแบบเต็มๆรอบคันเลยนะครับผมก็มีเพื่อนๆหลายๆคนสนใจนะครับอยากจะแต่งตามผมนะครับแต่งตรงไหนอะไรราคาเท่าไหร่อย่างไรบ้างเราจะแบ่งเป็นหมวดหมวดนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่สามหมวดหลักๆครับหมวดแรกคือ part ชุดแต่งหมวดที่สองคือท่อไอเสียและหมวดที่สามนะครับคือการปกป้องนะครับพวกงาน car detailing ต่างๆไปชมกันว่าแต่ละหมวดเป็นอย่างไรไป อย่างแรกก่อนเลยนะครับชุดแต่งนะครับเปลี่ยนจาก สามสองศูนย์ ดี เดิมๆนะครับให้เหมือนนะครับตัว สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับเป็นตัว M นั่นเองนะอ่ามาดูกันชิ้นแรกก่อนเลยนะครับกระจังหน้านะครับเราเปลี่ยนออกนะครับเปลี่ยนเอาของเดิมออกนะของเดิมเป็นซี่ซี่สีบรอนซ์เนอะเปลี่ยนออกเป็น สามสี่ศูนย์ ไอ มีหลายทรงนะเป็นซี่ซี่สีดำก็มีนะครับราคาเท่ากันเสนอราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับซีรีส์ตัวก่อนก็มีนะตัว Pre แอล ซี ไอ เราก็มีรวมถึงรถรุ่นอื่น Benz บี เอ็ม เราก็มีนะครับอยากได้ชุดแต่งสำหรับรถรุ่นไหนมีหมดอย่างที่สองนะครับตรงนี้นะครับลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับตรงนี้เป็นงานคาร์บอนแท้นะครับผมแล้วก็เป็นผ้าเคฟลาร์นะครับราคานะครับลิ้นหน้าคาร์บอน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทมาดูกันต่ออ่านี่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 กระจกมองข้างนะครับทรง เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับเป็นการถอดเปลี่ยนเลยนะครับไม่ใช่แบบมาแปะนะถอดเปลี่ยนเลยนะครับผมราคานะครับสองชิ้นนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเป็นงานคาร์บอนเหมือนกันนะครับคาร์บอนแท้นะครับเป็นผ้าเคฟลาร์สวยงามต่อมาครับลิ้นข้างนะครับลิ้นข้างนะครับสองข้างนะครับนี่เป็นผ้าคาร์บอนเหมือนกันทุกอย่างชิ้นงานเรานี่ไม่ใช่งานไฟเบอร์นะเป็นงานคาร์บอนแท้ทุกชิ้นงานเลยนะครับตัวนี้นะครับราคานะราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทได้สองชิ้นเลยมาต่อมาต่อมาต่อมาด้านหลังแล้วด้านหลังแล้วนี่เลยครับสปอยเลอร์นะครับนี่ชิ้นเนี้ยผมมองว่าสวยสุดละคือเดิมเนี่ยถ้าเป็นแบบเล็กๆอ่ะผมว่ามันไม่สวยนะแบบของตัว สามสามศูนย์ อี ผมว่ามันต้องมีแบบอย่างนี้นิดนึงมิตินิดนึงแต่ก็ไม่ได้เอาแบบทรงใหญ่อลังการมากนะเอาประมาณนี้กำลังสวยตรงนี้นะครับเราติดกาว สาม เอ็ม ไม่ต้องเจาะนะไม่ต้องเจาะส่วนข้างหน้าอะไรพวกนี้เราก็จะเป็นกาว สาม เอ็ม เหมือนกันแต่ว่าบางจุดก็ต้องเจาะยึดเพิ่มนะครับข้างใต้นะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันห้อยเวลาเราขับไปแต่ตรงนี้ไม่ต้องเจาะเลยนะครับกาว สาม เอ็ม ล้วนๆนะครับราคานะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมอันนี้ก็ part ชุดแต่งนะครับพร้อมราคาเรียบร้อยใครอยากได้ตรงไหนก็จัดมาต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูท่อไอเสียบ้างป้าย ต่อมาท่อไอเสียนะครับตัวนี้นะมันก็เป็นเครื่องดีเซลเพราะนั้นเราไม่ติดท่อจริงเพราะติดท่อจริงแล้วมันดังไม่เพราะมันเหมือนเสียงกระบะซิ่งอ่ะ เราก็ทำการใส่ท่อซาวสังเคราะห์แบรนด์ทอนะครับทอ Exhaust นะครับเป็นซาวสังเคราะห์มาดูกันว่าเป็นอย่างไรเรามีความชำนาญกับการติดตั้งรถรุ่นนี้นะรถรุ่นอื่นเราก็ติดได้เหมือนกันแต่ว่าเราเราอยากติดรุ่นรุ่นนี้เพราะว่าเราใช้เองไงพอเราใช้เองเราเข้าใจว่าเราจะต้องเดินสายไฟยังไงต้องเชื่อมท่อตรงไหนนี่นะครับนี่คือหม้อหม้อลำโพงเขานะครับจะติดอยู่ข้างๆท่อไอเสียจริงๆเลยสองลูกเลยนะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับผมเพราะนั้นเนี่ยคุณจะมองไม่เห็นตัวหม้อลำโพงนี่เลยนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนเสียงมันก็จะพุ่งออกเหมือนท่อไอเสียงจริงๆเดี๋ยวเราไปฟังกันว่าเสียงท่อเป็นยังไงนะครับอ่ามาดูกันแล้วมันสามารถนะเปลี่ยนเสียงในมือถือได้ด้วยว่าอยากเอาเสียงอะไรเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังก่อนเดิมๆที่ผมเซตไว้นะครับตัวนี้จะเป็นเสียงของ บี เอ็ม เอ็ม แปด นะครับมาลองฟังตั้งแต่สตาร์ทเลยว่าเสียงเป็นยังไงอ่ะ อ๋อเป็นไงครับ สุดยอดสุดยอดนี่มาดูนี่ เสียงอยู่ตรงท้ายจริงๆเลยเวลาขับคุณจะเล้าใจเหมือนจริงๆเลยเดี๋ยวผม insert คลิปให้ดูว่าตอนขับเป็นยังไงนะ ประมาณนี้ อุ้ยแค่นี้ก็มันแล้ว รถผมเป็นดีเซล และนี่นะครับเปลี่ยนเสียงได้มีแอปครับทอนี่เลย เข้าแอปแบบนี้เลยนะครับ นี่ เขาเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับกับกล่องโมดูลของเขามาดูการเปลี่ยนเสียงอะไรได้บ้างตอนนี้ผมเลือกเป็น บี เอ็ม ไอ แปด เออเป็น บี เอ็ม เอ็ม แปด อยู่นะเอาเสียงของ Benz เอส หกสาม ดู โอ้โหกระหึ่มมากกระหึ่มมาก ฟังเครื่อง วี สิบ ของ Audi ไหม โอ้โหซุปเปอร์คาร์ดีๆนี่เองนะ นอกจากนี้นะยังมีเสียงให้โหลดเพิ่มอีกเยอะเลยนะดูนะบานตะไทยเลยเดี๋ยวให้ฟังเสียงนี้เสียงเครื่องบินเจ็ต เดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังว่าเป็นยังไงเสียงเครื่องบินเจ็ต สตาร์ทนะ โอ้ย เสียวเสียวมาก เบิ้ลเบิ้ลหน่อยเบิ้ลเบิ้ล โอ้ยนึกว่าขับเครื่องบินรบเสียงสุดท้ายเสียงสุดท้าย เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ โอ้นอกจากนี้เขายังปรับดีทง detail ได้อีกนะดูนะเนี่ยกดเข้าไปยังปรับว่าจะเอาดังเอาเบาอะไรเท่าไหร่ได้บ้างปรับรอบเครื่องเดินเบาเดินเดินหอบรวมถึงจะเร่งรอบให้รอบสูงรอบต่ำได้หมดเลยนะราคาเป็นยังไงบ้างราคาก็ตอนนี้นะราคาปรับขึ้นจากเมื่อก่อนเยอะนะครับตอนนี้ราคานะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่ หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมราคานี้พร้อมติดตั้งไม่มีการตัดต่อสายไฟตัวรถนะครับทุกอย่างนะก็คือจะเป็นชุดสายไฟของเขามา tap สัญญาณเอาจากสาย CAN bus ของรถเท่านั้นนะครับไม่มีการไปตัดต่อสายไฟของรถเลยนะแล้วก็ตัวนี้นะครับรับประกันให้หนึ่งปีนะครับผมติดไปแล้วคุณบอกเลยว่าเสียงคุณอยากจะปรับอะไรก็ปรับได้ท่อดีเซลเดิมๆคุณไปทำยังไงก็ไม่เพราะผมติดได้สำหรับรถทุกรุ่นแต่ว่าถ้าดูคลิปนี้ใครใช้ซีรีส์สามอยู่มาเถอะผมติดบ่อยแล้วซีรีส์สามเนี่ยตัวนี้ติดง่ายมากแต่ถ้ารุ่นอื่นอาจจะขอเวลาหน่อยแต่ถ้าซีรีส์สามวันเดียวติดจบเลยนะครับเพราะติดกันบ่อยแล้วนะครับไปที่หมวดสุดท้ายคือหมวดการปกป้องงาน car detailing ครับป้าย สุดท้ายนะครับงานปกป้องของเรานะครับก็จะมีหลายหมวดอีกนะย่อยๆมาอีกสีรถนะครับสีรถก็ได้แก่ฟิล์มใสกันรอยหรือเคลือบแก้วนี่ครับฟิล์มกรองแสงฟิล์มกรองแสงหลายๆคนบอกว่าติดมาแล้วจากศูนย์ติดมาจากศูนย์ติดมาห่วยๆเอาเกรดแถมหรือเซรามิกแถมราคาแบบ ห้าหก พันแป๊บเดียวเจอหน้าร้อนช่วงเมษาไปร้อนตับแตกลอกเปลี่ยนอีก บี เอ็ม จะติดฟิล์มกรองแสงมันติดให้ดีนะเพราะมีอะไรป่ะบ้านหลังไล่ฝ้าเวลาลอกเปลี่ยนไล่ฝ้าชอบหลุดกระจกหลังไล่ฝ้าพังนะครับเพราะนั้นถ้าคุณติดไม่ดีโอกาสที่คุณจะเปลี่ยนฟิล์มดีๆในอนาคตแทบไม่มีนะครับติดมาแล้วติดทีเดียวดีๆนะครับผมแนะนำนะครับผมติดฟิล์มกรองแสงยี่ห้อ Legend ทุกคันสี่คันในบ้านผมผมติด Legend ทุกคันเลยนะครับแล้วก็เลือกซีรีส์ตัว top top ของเขาเลยนะครับอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทมืดนอกสว่างในไม่กวน Easy Pass ในหมู่บ้านและบนทางด่วนนะครับแล้วออกแดดกระจกโดนแสงแบบจ้าๆแบบขับหาหน้าย้อนแสงเลยอย่างเงี้ยกระจกไม่เป็นฟุ้งๆขาวๆด้วยนะครับคือเคลียร์ใสทั้งกลางวันโดนแดดจัดและก็กลางคืนในที่แสงน้อยนะหรือไม่มีแสงเลยมีแค่ไฟไฟหน้ารถก็สว่างมากๆนะของ Legend นะครับแนะนำนะครับที่อยากติดมานะก็ไปติด Legend เอาขอเป็นส่วนลดนะติด Legend ราคานะครับอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะครับก็ลองสอบถามกันไปดูมันมีโปรโมชั่นแล้วแต่ช่วงไม่เท่ากันนะครับอย่างต่อมานะครับอย่างต่อมาสีรถออกรถระดับนี้ราคาเกือบสามล้านสามล้านกว่าเคลือบแก้วแถมอย่าไปเอาหลายๆคนเนี่ยศูนย์บอกแถมให้ปรากฏว่ากลายเป็นเคลือบธรรมดาไม่ใช่เคลือบแก้วนะครับผมแนะนำนะทำทั้งทีรถอย่างเงี้ยสีอย่างนี้ด้วยไปทำสีมาใหม่อ่ะโหถ้าเกิดไปโดนนู่นโดนนี่โดนหินทำสีใหม่สีเพี้ยนนะครับสีเดิมโรงงานดีสุดเพราะนั้นเคลือบแก้วเขาไม่ได้ปกป้องอะไรมากมายเขาได้แค่เงาเงาลื่นๆล้างรถง่ายแต่ฟิล์มใสกันรอยปกป้องได้จริงนะครับใช้งานในเมืองไปเคลือบแก้วซะแต่ถ้าออกต่างจังหวัดออกถนนใหญ่เจอแบบถนนพระรามสองหรือถนนต่างจังหวัดไม่รอดหินดีดเต็มหน้ารถรถผมก็โดนมาแล้วแต่ผมติดฟิล์มใสกันรอยไว้เพราะผมไปกลับราชบุรีเพชรบุรีทุกวันร้านร้านอยู่เพชรบ้านอยู่ราชบุรีต้องขับวันละร้อยโลผมเลยเลือกติดฟิล์มใสกันรอยแต่ผมเลือกติดทั้งคันและผมเลือกเนื้อที่ดีที่สุดด้วยนะครับที่ร้านเรานะไม่มีเนื้อแบบถูกๆ ที พี เอช พี วี ซี ผมไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าพวกนั้นติดไปแล้วไม่สวยและปกป้องได้น้อยผมเลือกติด ที พี ยู นะครับมีให้เลือกสองแบบคือความหนาหนึ่งร้อยแปดสิบกับตัวสองร้อยห้าสิบไมครอนนะครับผมเลือกหนึ่งร้อยแปดสิบพอเพราะว่าผมไม่ได้ขับซิ่งมากผมขับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าผมเลือกหนึ่งร้อยแปดสิบไมครอนราคาทั้งคัน เจ็ดหมื่น บาท เจ็ดหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าติดแค่ด้านหน้าฝากระโปรงหน้ากันชนหน้านะครับไฟหน้าติดแค่นี้ด้านหน้า ห หมื่นแปดพัน บาทอ่าถ้าติดทั้งคัน เจ็ดหมื่น ติดแค่ข้างหน้า หมื่นแปดพัน แต่ถ้าติดทั้งคันเรามีโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นคือหนึ่งเลยขัดปรับผิวส้มทั้งคันคุณคุณไปเคลือบแก้วมาเราขัดทิ้งหมดเพราะเราจะขัดปรับผิวส้มใหม่ให้ผิวเนื้อเรียบคมให้สวยก่อนแล้วเคลือบแก้วกาฟีน สิบ เอช ให้ก่อนแถมให้ฟรีนะแล้วติดฟิล์มใสกันรอยทั้งคันตัดด้วยซอฟต์แวร์นะครับหลีกเลี่ยงการใช้คัตเตอร์เนี่ยคันนี้ที่ผมติดเนี่ยคือซอฟต์แวร์ทั้งคันขอบเขิบชิดสวยงามดูเหมือนไม่ติดเลยติดแล้วดูเนียนเหมือนไม่ติดตรงไหนพับได้เราก็พับตรงไหนพับไม่ได้เราก็จะชิดให้งานก็จะออกมาสวยนะครับติดแล้วต้องดูเหมือนไม่ติดอันนี้คืองานออกมาสวยงามหลายๆคนไปติด สามหมื่น สี่หมื่น งานออกมาหล่อยถ้วยครับผมบอกเลยว่ามันหล่อยถ้วยครับเพราะงานพวกนี้วัดกันที่สองเรื่องหนึ่งเลยคือทักษะฝีมือกับสองคุณภาพของฟิล์มที่เลือกมาติดนะครับติดฟิล์มใสกันรอยทั้งคันนอกจากแถมเคลือบแก้วปรับผิวส้มแล้วนะครับเรายังแถมติดภายในให้นะครับพวกหน้าจอและวัสดุ Piano Black ทั้งหมดนะติดให้เฉพาะ Piano Black นะไอ้ที่ไม่ใช่ Piano Black ไม่ติดนะครับเพราะว่าอะไรป่ะมันไม่ได้เป็นขนแมวง่ายแล้วเวลาติดไปแล้วไอ้พวกสีเงาเงาเงินเงินน่ะติดไปแล้วเวลาลอกออกเดี๋ยวมันหลุดตามเพราะว่าพวกนี้มันมันมันไม่ได้แข็งแรงมากนะการยึดเกาะไม่ได้แข็งแรงมากเพราะนั้นติดแค่ Piano Black กับหน้าจอพอแล้วราคาเป็นยังไงบ้างสำหรับซีรีส์สามนะครับผมถ้าเป็นรถรุ่นอื่นๆก็ราคาก็จะขยับไปขยับมาไม่เหมือนกันนะครับประมาณนี้ถ้าเคลือบแก้วล่ะใช้ในเมืองนะครับฟิล์มใสกันรอยก็อาจจะไม่จำเป็นทำเคลือบแก้วก็ได้ทำเคลือบแก้วก็มีตั้งแต่ราคาอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทสตาร์ท แปดพัน กว่าบาทไปจนถึงประมาณ สองหมื่น ปลายๆนะครับแล้วแต่ว่าอยากได้สเปคแบบไหนนะก็สอบถามกันมาได้นะครับใครสนใจนะครับอยากเอา บี เอ็ม สุดหล่อของคุณน่ะเข้ามาใช้บริการกับโน้ตบ้านคนรักรถนะครับสอบถามเข้ามาได้มาดูรถตัวอย่างที่ร้านได้เพราะผมใช้คันนี้ขับมาทำงานเกือบทุกวันนะครับต้องย้ำว่าเกือบทุกวันนะครับก็แวะมาดูก่อนงานสวยไหมงานสวยถูกใจค่อยติดตั้งฟิล์มกันรอยหรือค่อยสั่งชุดแต่งถ้าไม่ถูกใจไม่ว่ากันนะครับและรถรุ่นนี้เราใช้เองอยู่คุณใช้รุ่นเดียวกับเราคุณเข้ามาที่เราไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะเรามีความชำนาญรถเราเราลองผิดลองถูกหมดแล้วเราทำตรงไหนมันไม่ดีเราผ่านการการแก้ไขแล้วเพราะนั้นรถลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนนะครับถ้าสนใจคลิปนี้นะติดต่อมาได้นะครับที่โน้ตบ้านคนรักรถนะครับตาม ไลน์และเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยมาที่บ้านคนรักรถจังหวัดเพชรบุรีเจอโน้ตบ้านคนรักรถทุกวันอย่างแน่นอนนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าไว้พบกันใหม่ไปแล้วสวัสดีครับ